เอาละครับผมสวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึงกับพี่นะครับผมป้อมนะครับ บางครั้งเนี่ยคนเราอาจจะไม่รู้ว่าไอ้ beastunbox เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เราจะมาสอนการสมัคร beastunbox นะครับและบอกทุกครั้งนะครับว่า โปรแกรมทุกโปรแกรมเนี่ยมันเป็นโปรแกรมสุ่มนะครับแล้วก็มันมีฐานที่แน่ชัดนะบางคนบอกว่าเฮ้ยสุ่มเนี่ยโอกาสได้มีไหมมีครับผมโอกาสไม่ได้มีไหมมีครับผมและย้ำเตือนทุกครั้งนะเตือนน้องทุกคนนะว่าถ้าน้องอยากได้น้องเก็บเงินน้องไม่ใช่ขโมยเงินพ่อ <laughs> ขโมยเงินแม่มาเล่นนะ อันนี้ย้ำชัดนะครับผมว่า คือของที่เขาได้มาเนี่ยระบบมันจะเป็นยังไงระบบคือมันจะเหมือนกับการ ถ้าจะพูดว่าแชร์ลูกโซ่นั้นก็อาจจะพูดได้เต็มปากว่ามันคือแชร์ลูกโซ่อย่างหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะคือคนเอาเงินไปกองไว้ในจุดจุดเดียวกันและสินค้าที่ได้เนี่ย เขาจะเฉลี่ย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 ไปการสุ่มเนี่ยโอกาสได้มีประมาณถ้าสินค้ามีเท่านี้ล็อตมีเท่านี้ก็จะเป็นตามอัตราสุ่มนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มสร้างบัญชีให้ดูก่อนเลยแล้วกัน กดเข้าเว็บธรรมดาเลย beastunbox ธรรมดาเลยแล้วก็กดสมัครสมาชิกธรรมดาเลยจ้า ก็ใส่ชื่อไป อีเมล ข้อตกลงต้องทุกครั้งทุกคนบางครั้งไม่อ่านข้อตกลงนะพี่ย้ำเตือนเสมอว่าการที่เราไปเล่นอะไรก็ตามเนี่ยเราจำเป็นต้องอ่านข้อตกลงให้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ เราห้ามที่จะ ประมาทเรื่องข้อตกลงโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้พี่ย้ำชัดนะ พี่จะดูตรงไหนพี่ไม่ดูตัวบนอะไรก็ตามที่ไม่ดูนะครับพี่จะดูตรงนี้ ถ้าคุณชนะ มันจะมีเขียนไว้ว่า delivery เห็นไหมการส่ง ถ้าคุณชนะในไอเทมนั้นๆ คุณจะเอานั้นคุณต้องเอาอะไรบ้างคุณต้องใส่ชื่อเต็มที่อยู่แล้วก็ที่อยู่จัดส่งนะครับผม แล้วก็ค่าจัดส่งเป็นยังไงค่าจัดส่งมันจะอยู่ที่ ค่าจัดส่งมันจะ ตามระดับของการส่งนะครับผมคือหมายความว่าสินค้าใหญ่สินค้าเล็กก็อาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งราคาคนละระดับกันนะครับผม ซึ่งการจัดส่งเนี่ยอย่างช้าสุดเนี่ยคือ3เดือนหนึ่งถึง45วันนะแล้วก็ ในระยะเวลาเนี่ยก็จะประมาณนี้มันคือค่อนข้างที่จะช้านะไม่ได้เร็วอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือการสุ่มกล่องไม่ใช่เป็นการแบบซื้อมาขายไปเลยอย่างนี้มันจะค่อนข้างที่จะช้าอยู่ หลายครั้งหลายคราเนี่ยย้ำเตือนเสมอนะว่า คือคุณน่ะดูและเล่นและดูคนอื่นเล่นเนี่ยรู้สึกชอบรู้สึกยินดีแต่ถ้าคุณ ต้องจัดย้ำชัดนะว่า อย่าประมาท ของทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ของที่ว่าเราจะได้มาฟรีโดยง่ายๆมันคือการที่เราเสียตังค์ไปก่อนแล้วเขาถึงจะเอาสินค้ามาให้เราซึ่งสินค้านะอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะอันนี้ย้ำชัดเลย คำถามที่พบบ่อย เมนูภาษาไทยนี่ อาจจะเรียกว่าใช้ไม่ได้สักอันเลยรู้สึก เมนูภาษาไทยใช้ไม่ได้นะครับผม คือถ้าเราไอ้นี่ไปเนี่ยเราก็ระมัดระวังหน่อยละกันว่า อย่าไปถึงขนาดที่ว่าลงข้อมูลสำคัญมากมายอะไรไปนะเพราะมันเอาไปขายได้นะครับอ้าวนี่เราคือสมัครเสร็จแล้วนะสมัครเสร็จแล้วปั๊บเราก็เข้าไปในหน้าเว็บเลย พี่ย้ำเตือนเสมอนะครับว่าถ้าเราเนี่ย เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วโอเค เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้นะคือ รูปแบบหน้าจอเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเลยเหมือนกันหมดเลยแล้วก็จะมีแบบคนที่แบบได้ไม่ได้อะไรพวกนี้ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมมูลค่าจะค่อนข้างสูงจังเลยคุณได้เยอะขนาดนี้ คือเขาต้องการโชว์ไว้เพื่อทำให้เราดูว่าเฮ้ยนี่คือคนที่ได้นะเว้ยแต่ส่วนคนที่ไม่ได้เนี่ยแม่งไม่โชว์ขึ้นมารับประกันได้เลย นะ ย้ำเตือนนะว่า ทุกอย่างเป็นเงินดอลลาร์นะครับต้องคูณเข้าไปอีก30 บาทนะถึงจะไอ้นี่ได้ ฮะเราไปกดเติมเงินกันดีกว่า Add Fund คือเราต้องดูด้วยว่าเราสามารถที่จะเติมเงินจากตรงไหนได้บ้างนะครับผมส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเติมเงินจาก Visa หรือ Mastercard นะ เติมเงินผ่าน Visa Mastercard ฮะ มีรหัสอ้างอิงด้วยนะรหัสอ้างอิงก็คือเหมือนกับว่า คุณจะ ใช้รหัสไหนในการไอ้นี่ พอกดเติมไปปุ๊บคุณจะเข้าหน้าจอนี้เลยส่วนใหญ่เนี่ยจำเป็นต้องใช้บัตรนะครับผมแต่พี่ไม่แนะนำนะสำหรับเด็กนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณ เข้าสู่ระบบไอ้พวกนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาได้อันนี้คือเป็นระบบ PayPal นะคุณต้องสมัคร PayPal ก่อนนะครับคุณถึงจะสามารถที่จะไอ้นี่ได้มี gift card ที่สามารถที่จะลงได้ Skin Day อันนี้เป็นการเติมเงินผ่าน skin ซึ่งไม่ค่อยได้อะไรมากมาย แล้วก็คริปโตก็คือเหรียญนะครับผมเหรียญออนไลน์ส่วนใหญ่จะเป็น PayPal ในการเติมเงินนะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะไปอธิบายรายละเอียดของ PayPal ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม